สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สยามพารากอนวันนี้ผมมาเข้าร่วมกิจกรรมกับทาง Sony Thailand นะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้เริ่มต้นในการ Vlog ผมมาอยู่ที่หน้าช็อปแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยผมเจอกับน้องบีละเดี๋ยวน้องบีเขาจะแนะนำช็อปให้ผมแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าช็อป Sony สยามพารากอนเนี่ยมีอะไรให้เพื่อนๆมาเลือกช้อปปิ้งบ้างเจอน้องบีกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็
อ่า
มีกิจกรรมเล็กๆใน Sony นะคะ แต่ว่าวันนี้หนูก็จะรับหน้าที่เป็นคนพาทัวร์ช็อป Sony ที่สยามค่ะ ก็ มีหลายโซนมากเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไปเริ่มกันที่โซน Entertainment ก่อน
ไปเลย
ตามมา ช็อปใหญ่มากนะคะ ก็น่าจะช็อปใหญ่สุดในไทยใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่หนูเพิ่งรู้ว่าทีวี Sony มันยิ่งใหญ่อลังการมากๆหน้าจอแบบกี่นิ้ววะเนี่ย
อืม
<laughs> ใหญ่มากนะคะ
<laughs>
มีแบบขนาดเนี้ยยังมีอ่ะทุกคนดู
นี่
สุดยอด ส่วนตัวไม่ค่อยดูทีวีนะคะ แต่ว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีกว่า เพราะว่าเราดู Netflix ในทีวีเนาะ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นสมาร์ททีวีหมดแล้วนะคะ
โอ้
เชื่อมได้
ใช่ครับ
ต่อไปเรามาดูโซนหูฟังกันดีกว่าค่ะ ภูมิใจนำเสนอ คือแบบว่ายุคนี้เนี่ยหูฟังมันก็จะ กลับมานะคะ แบบครอบหู คือมันมีคนใส่เยอะขึ้นนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเทรนด์แบบ Y2K
Y2K ย่อมาจากปี 2000 หรือปีคริสต์ศักราช 2000 นั่นเอง ซึ่งแฟชั่นในยุคนี้มีอิทธิพลมาจากไอคอนแห่งป๊อปคัลเจอร์
90เนี่ยมันกลับมาแล้วคนก็ชอบใส่หูฟังแบบนี้กันมาก จริงๆซื้อไว้ไม่ต้องคิดอะไรหรอกเอาไว้แต่งตัวก็ได้นะคะ
โอเค
<laughs> หรือว่าถ้าใครเน้นใช้งานก็แบบนี้เลย earbuds อะไรอย่างเงี้ยใส่หูชิลๆออกกำลังกายวิ่งแล้วไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะดีกว่า ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะแต่สำหรับหนูเนี่ยหนูก็ซื้อทั้ง2อันเลยนะคะเพราะว่าเอาไว้แต่งตัวอันนึง <laughs> อ่ะโซนต่อไปมาอย่างไว ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนอยากได้ PlayStation นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น ของขวัญยอดฮิตในดวงใจที่ทุกคนอยากได้นะคะ
อืม
อยากให้แฟนซื้อให้อะไรแบบนั้น
อืมได้ข่าวว่าน้องบีชอบเล่นเกมเหมือนกัน
โอ้ยไอหนูก็พอมีบ้าง <laughs> แต่ว่าไม่ได้เล่น
อ่า
Play 5นะคะ เพราะว่ามันซื้อไม่ได้จริงๆ หาซื้อยาก แล้วก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรเลยในชีวิตนะคะ น่าจะเล่นทั้งวัน <laughs> ก็แต่ว่าเหมือนที่เนี่ยน่าจะไม่ได้มีให้ซื้อ มั้งนะพร้อมส่ง แต่ว่าก็มีแผ่นเกมแทนนะคะ อันนี้ก็คือโซน signature นะคะ ก็ต้องเป็นเลนส์กับกล้องทั้งหลาย ซึ่งที่เนี่ยเขามีอย่างนี้ด้วยนะ แบบทำเป็นโซน live stream ให้ทุกคนลองถ่ายอ่ะ
อ่า
มันดีมาก ทำไว้ให้เราเห็นภาพเนาะ เป็นไงเขาจัดไฟไว้เลยนะ
ดูดีทีเดียวเชียว
คือเหมือนเราอยู่ในสตูเลยอะ แล้วเราก็อาจจะแบบ สมมติบางคนเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมไลฟ์รีวิวอุปกรณ์ไอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบ ก็จะต้องมีสตูของตัวเอง เขาก็เหมือนจัดไว้ให้เราเห็นภาพว่าถ้าเราไปถ่ายนะมันจะเป็นยังไง ซึ่งดีมากนะคะ ฉลาดถือว่าเป็นแบบสิ่งที่ดี นี่ ฝั่งเลนส์นะคะ เลนส์กล้องทั้งหลาย เขาก็มีแบบขาตั้งมีเลนส์ มีอุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ เยอะมาก แต่มันก็น่าจะมีหลายอย่างที่เอา out of stock นะคะ หาซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย
โอเค ได้ครับได้
ทุกคนน่าจะเจอปัญหานั้นอยู่
ใช่
นั่นก็คือไมค์ในตำนาน
ใช่
ค่ะ นี่พวก G Master ทั้งหลายมันอยู่ที่นี่แล้ว เป็นเลนส์ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันนะคะ
โอเค โอเค ได้ครับถ้าอย่างนั้นก็มาสุดทางของช็อป Sony แล้วนะ
ใช่ค่ะ มาสุด ใช่ค่ะ
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องบีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณช่องผมด้วย
ขอบคุณช่องชื่ออะไรคะ
DearLy เจอนี่
Daily Journey นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบาย